อ่ะเบื่อกันไหมครับ putt ใกล้ๆ putt หวังผลเนี่ยครับระยะหวังผล putt แล้วเดี๋ยวสั้นเดี๋ยวเลย คุมไม่ได้หน้าปวดหัวพัตเตอร์นี่ก็อยากจะโยนทิ้ง แต่ใจเย็นครับ เดี๋ยวก่อนเป็นที่ตัวเราเองหรือเปล่า เดี๋ยวผมจะมาแนะนำวิธีการซ้อมในระยะหวังผล ก็ซึ่งรู้กันอยู่นะระยะหวังผลก็อยู่ประมาณ 3 หลาลงมา หรือว่า 9 ฟุต โดยประมาณนี้ก็คือหวังผลและประมาณ 1 คันธงนี่โอกาสลุ้นโอกาสหวังผลลงสูงแล้ว โดยปกติแล้วคนส่วนใหญ่เวลา putt เนี่ยครับในระยะสั้นๆ หรือระยะหวังผลนะครับ ก็เดี๋ยวจะ putt สั้น putt เลยด้วยหนึ่งอาจจะหวังผลมากเกินไปกดดันตัวเอง หรือว่า pressure ลงมือมากเกินไป จนไม่รู้จุดที่เราจะมา control ตัวเองนั่นเองครับ เพราะฉะนั้นวันนี้ผมจะมาแชร์เทคนิคในการฝึกซ้อมนะครับ การฝึกซ้อมก็จะมีอยู่ทั้งหมด 3 สเกลนะครับ มันจะแบ่งเป็นสเกลที่ 1 มันจะอยู่ตรงเท้าขวาด้านในนะครับ แล้วก็ลงมาเท้าซ้ายด้านใน ขึ้นไม้มาเท้าขวาด้านใน ลงไม้ไปเท้าซ้ายด้านใน และสเกลที่ 2 ก็คือขึ้นมาตำแหน่งกลางเท้า หรือว่ามันจะตรงอยู่กับนิ้วกลางของเรานะครับ ด้านขวา แล้วก็ลงมานิ้วกลางด้านซ้ายหรือกลางเท้านั่นเองนะครับ และสุดท้ายนะครับสเกลที่ 3 ขึ้นมาที่ข้างเท้าด้านนอกทางขวานะครับ แล้วก็ข้างเท้าด้านนอกทางซ้ายนะครับ แล้วมาดูวิธีการฝึกซ้อมกันเลยครับ โดยสเกลที่1นะครับ เราจะวัดจากอะไรและขึ้นไม้มาตรงไหนนะครับ โอเค นี่เลยครับสเกลที่ 1 เราจะขึ้นมาที่ เท้าด้านในขวานะครับ เราจะเอาหน้าไม้เนี่ยครับ หน้าพัตเตอร์เนี่ยมาวัดกับเท้าขวาเราเลยนะครับ เท้าขวาด้านในปึ๊บวัดมาแล้วก็เอา tee มาปักนะครับ แล้วก็ทางซ้ายเหมือนกัน หน้าไม้วัดมาจากเท้าด้านในทางซ้ายมาแล้วเอา tee มาปักปึ้ง อันนี้ก็จะเป็นตำแหน่งในการขึ้นไม้ของเราของสเกล1นะครับ หลังจากที่เราปักเสร็จแล้วนะครับ เราก็จะมาซ้อมนะครับ ซ้อมอาจจะเป็นซ้อมด้วยเปล่าๆก่อนก็คือขึ้นและลงไม่มีลูกนะครับ ขึ้นลงสัก 3-4 รอบเพื่อให้เกิดความเคยชินว่าเราขึ้นมาตรงนี้จริงๆนะครับ แล้วผมอยากจะให้ท่านนักกอล์ฟเนี่ยครับเพิ่มอีกหนึ่งอย่างคือการนับจังหวะเข้าไปด้วย อาจจะนับง่ายๆเลย ไม่ต้องมีจังหวะเยอะก็แค่นับเป็น 1 2 1 2โอเคครับ พอเราได้ตรงนี้แล้วเราขึ้นได้ตรงนี้แล้วครับ เราเขี่ยลูกมาเตรียมลูกไว้ 3 ลูกนะครับ ในแต่ละสเกล อันนี้เริ่มสเกล1เราก็จะเป็น 1 ไป 1 1 2 putt ไปโอเค ลูกที่ 2 แล้วเราก็ putt มาทีนี้ครับหลักการวัดอะครับก็คือถ้าเรา putt ไป 3 ลูกนี้ 3 ลูกเกาะกลุ่มนะครับ แสดงว่าไม่มีการ error เกิดขึ้น แสดงว่าระยะก็คือระยะนั้นเลย เราก็เดินเข้าไปนับได้เลยครับว่าเราได้กี่ก้าว การเดินนับก้าวนะครับ ผมก็อยากจะให้ท่านนักกอล์ฟเนี่ยครับเดินตามปกติของตัวเอง เวลาเราเดินเลย ไม่ต้องไปเดี๋ยวก้าวให้ยาวอะไรอย่างเงี้ยครับพอไปบังคับแล้วมัน จะคุมไม่ได้เนาะโอเค เราเดินยังไงก็นับไปอย่างนั้นเลยครับ ไอ้ต่อไปก็จะเป็นสเกลที่ 2 ซึ่งสเกลที่2เนี่ยครับเราจะวัดจาก กลางเท้าเนอะกลางเท้าด้านขวานะครับหรือว่านิ้วประมาณนิ้วกลางนะครับนิ้วกลางด้านขวาวัดมาเอาหน้าไม้มาวัดนะครับแล้วก็เอาทีมาปักนะครับแล้วก็จะมาเป็น กลางเท้าด้านซ้ายหรือนิ้วกลางนะครับก็ทีปักเลยเสร็จแล้วเราก็จะมาทำเหมือนเดิมเหมือนสเกลหนึ่งเลยก็คือซ้อมขึ้นและลงนับเหมือนกัน2ไป2นะครับก็จะเป็น1 2 1 2แบบนี้นะครับแล้วก็เอาลูกเข้ามาตั้งแล้วก็ putt นะครับแล้วก็ putt ไป3ลูกเหมือนเดิมถ้า3ลูก putt ไปแล้วเกาะกลุ่มกันดีแสดงว่าใช้ได้เหมือนเดิมไม่มีการ error แล้วเราก็เดินนับ9นะครับ และสุดท้ายนี้ สเกลที่3นะครับสเกลที่3เราจะวัดจากเท้าด้านนอกทางขวานะครับก็คือหรือว่าเป็นนิ้วก้อยนะครับถ้าจำง่ายๆหรือว่าเท้าด้านนอกก็ได้อันนี้แล้วแต่จะจำกันได้เลยครับให้ไปจำเลยแล้วก็มา เท้าด้านนอกทางซ้ายนะครับแล้วก็เอาหน้าไม้มาวัดแล้วก็เอาทีปักนะครับเสร็จแล้วเราก็มาซ้อมเหมือนสเกลที่ผ่านมาเลย1 2เราซ้อมยังไงนะครับก็จะเป็นนับจังหวะนะครับ3ไป3ก็ขึ้น1 2 1 2พอได้จังหวะที่ สม่ำเสมอแล้วก็เขี่ยลูกมานะครับเอาลูกมา3ลูกเหมือนเดิมแล้วก็มา putt ถ้าเกาะกลุ่มกันเหมือนเดิมนะครับก็แสดงว่าใช้ได้ เมื่อซ้อมมาทั้งหมดแล้วในแต่ละสเกลเนี่ยครับถ้าเกิดว่าลูกอะครับบอลที่เรา putt ไปเนี่ยมันไม่เกิดการเกาะกลุ่มกันหรือว่าไม่ได้อยู่รวมกันเป็น3ลูกที่แบบ putt ไปแล้วชิดกันเลยเกาะกลุ่มรักกันมากเลยแล้วอยู่ห่างกันเนี่ยครับอันนี้ใช้ไม่ได้นะครับก็เดี๋ยวมาซ้อมใหม่นะครับให้เกิดความสม่ำเสมอและความชำนาญมากขึ้นเมื่อเราจะนำไปใช้ในสถานการณ์จริงๆหรือว่าเวลาออกรอบเนี่ยครับก็จะให้ท่านนักกอล์ฟเดินนับก้าวก่อนนะครับจากหลุมมาลูกกอล์ฟนะครับแล้วก็ถ้าระยะที่ท่านนับมาแล้วเนี่ยครับอยู่ไม่เกิน3หลาหรือ9ฟุตหรือว่าอยู่ในโซนที่เราซ้อมมาเนี่ยครับใน3สเกลเนี้ย โอกาสที่ท่านจะกินเพื่อนๆเนี่ยสูงเลย เตรียมให้เพื่อนจ่ายตังรอเลยครับแล้วอย่าลืมนำไปใช้กันนะครับผมใช้แล้วเป็นยังไงคอมเมนต์มาด้วยนะครับขอบคุณครับ